สวัสดีครับทุกคน เจอกันอีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับผมก็ จะมาในเรื่องของบุกนะครับ ซึ่งผมไม่ได้ทำคลิปบุกมา เกือบปีเลยนะครับทุกคนเนาะ วันนี้ผมก็ จะมาแนะนำนะครับ เพราะว่าบุกเนี่ย ที่ผ่านมาเนี่ยผมที่ผมทำคลิปให้ดูนะฮะ คือมีคนสนใจค่อนข้างเยอะนะครับ โทรมาเยอะมากนะครับ บางที บางครั้งผมแจกได้ผมก็แจกนะฮะ เพราะว่าผมก็เคยเคยจำหน่ายเหมือนกัน แต่ว่าทีเนี้ยมันก็ คือมัน มันหายากนะครับ มันหายากมากตอนเนี้ย ส่วนตามท้องตลาดทั่วไปที่เขาขายกันค่อนข้างค่อนข้างที่จะแพงมากนะครับ วันนี้นะครับผมจะมาให้ดูนะครับ มัน คือช่วงนี้ ประมาณช่วงต้นต้นเดือนเมษาเนี่ยมันจะงอก เมล็ดที่เราเก็บไว้เนี่ยมันจะงอกเอง นะครับ งอกเองแบบ ตามเวลาของมันเลยนะ นี่ครับดู นี่นะครับ ใหญ่มากนะ อันนี้เป็นเม็ด เป็นเมล็ดบนใบนะครับ ที่ ไปเก็บมานะครับ นี่นะครับทุกคนดูนะ ใหญ่นะครับดู นี่ขนาดประมาณเกือบเกือบสองนิ้วได้นะครับเนี่ย สองนิ้วได้นะครับ เท่านี้เลย เท่าไม้ไผ่ อันนี้อันอันนี้เก็บจากต้นต้นแม่ที่ปลูกที่ปลูกไว้นะครับ เพราะว่า เราเราเราขยายพันธุ์เองนะครับ แล้วก็ ทดลองปลูกเองนะครับ คือบุกเนี่ยเมื่อถึงเวลาเนี่ยมันก็จะงอกเองนะครับ เมล็ดที่เราเก็บมาไม่ว่าไม่ว่าจะเป็นเมล็ดบนใบหรือว่า อ่าเป็นเป็นอ่าเป็นหัวเล็กๆ ประมาณอายุหัวประมาณสักปีหนึ่งนะฮะพอเรามาเก็บไว้เนี่ย พอถึงเวลามันงอกเองนะครับ บางทีก็แล้วแต่นะบางทีก็ช่วงเดือนพฤษภาคือเดือนหน้า แต่ว่าตอนนี้มันมันก็จะสิ้นเดือนแล้วนะครับ มันก็เลยงอกแล้วนะครับ ทุกคนดูนะ นี่นะ คือ บุกตอนนี้นะครับ ตลาดการรับซื้อเนี่ยก็จะอยู่ทางเหนือมากกว่านะครับ ทางภาคอื่นเนี่ยผมไม่ชัวร์นะครับ ก็จะมีบ้างเล็กน้อยนะครับ แต่ว่าทางเหนือเยอะกว่านะฮะ แล้วก็ ประโยชน์มันก็มีเยอะนะครับ อย่างที่บอก ลอง search หาในใน Google ดูนะครับ นี่ผมมีเยอะเลยนะทุกคนดูนะ ปีนี้ผมว่าจะลงเยอะเลยนะครับ การเก็บรักษาเมล็ดบุกนะครับ เราก็ คือเราเราสามารถเก็บ เก็บแบบเอาไว้ในตะกร้าหรืออะไรก็ได้นะครับ ขอให้มีอากาศถ่ายเทนะครับ ไม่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 ร้อนไม่ร้อนเกิน มันก็จะอยู่ได้ถึง ถึงปีนะฮะ จริงๆชุดนี้เก็บตอนประมาณเดือน ปลายปลายฝนนะครับ ปลายฝนแล้วก็เข้าสู่ก่อนก่อนจะหนาวนะครับ เพราะว่ามันจะทิ้งเมล็ดมานะครับ อันนี้เป็นเมล็ดบนใบ นะครับ เมล็ดที่ อ่า เมล็ดที่ใหญ่ก็คือเกิดจากต้นต้นที่ใหญ่ นะครับ ส่วนเมล็ดที่ลูกเล็กบนใบเนี่ย มันก็เกิดจากต้นที่เล็ก นะครับ ส่วนมากลูกใหญ่เนี่ยก็จะเกิดจากต้นที่ใหญ่ นะครับ ทีนี้ในมาพูดคุยในเรื่องของการเจริญเติบโต นะครับ บุกนะฮะ ถ้าเมล็ดใหญ่ มันก็โตไวนะครับ หัวใหญ่มันก็โตไว นะครับ ส่วนเมล็ด อันน้อยเนี่ยก็โตช้านะครับ ตาม ตามภาพที่เห็นเลยนะครับ แล้วก็ บางคนถามว่า ปลูกบุกจากเมล็ดที่มันเป็นเม็ดที่มันเป็นดอกนะฮะ กับแบบนี้อันไหนโตเร็วกว่ากัน แบบนี้โตเร็วกว่านะครับ ส่วนแบบดอกเนี่ยมันโตช้าเพราะว่าหนึ่งมันใช้เวลากว่ามันจะขยายได้ขนาดนี้ไม่ใช่ เอ่อมันไม่ไม่ใช่ง่ายนะครับ ก็ต้องใช้เวลาค่อนข้างนานเลยล่ะ นะครับ แต่อายุ ทั่วๆไปเนี่ยก็สามปีนะครับ ในการก่อนที่เราจะเก็บเกี่ยวนะครับ แล้วก็ <coughs> บุกนะฮะ อีกเรื่องหนึ่งนะครับที่มีคนถามมาเยอะก็คือ เราสามารถปลูกในกลางแจ้งได้ไหม ผมบอกว่าได้นะฮะ คือเราสามารถปลูกกลางแจ้งได้เลยนะครับ แค่ เราอาจจะต้องทำพื้นที่เราเนี่ยก็คือ ทำเป็นแบบแปลงปลูกผักเลยก็ได้ คือยกดินให้มันแบบซุยๆหน่อยๆให้มันแบบไม่ต้องแน่นมากนะครับ แล้วก็ทำร่องร่อง คือทำช่องขุดหลุมไว้นะฮะ ใส่ปุ๋ยได้เลยนะครับ แต่ว่าบุกเนี่ยไม่ชอบสารเคมีนะครับ แล้วก็ บางคนก็ บอกว่าปลูกตามร่มเงาไม้นะครับ บุก บุกเนี่ยเป็นพืช คือมันเป็นพืชอยู่ที่ดั้งเดิมคืออยู่ตามป่านะครับ มันก็จะเกิดตามต้นไม้ใต้ต้นไม้ใหญ่นะครับ คือตอนแรกที่คน แรกๆเนี่ยราคาไม่ค่อยแพงนะครับ ราคากิโลละประมาณสองบาทสามบาท นะครับ สมัยก่อนเมื่อประมาณยี่สิบปีที่แล้วนะครับ แต่ทีเนี้ย ผ่านมา อีก ยี่สิบสามสิบ ปีเนี่ย ราคาค่อนข้างจะดีนะครับ ทำให้เกษตรกรเนี่ยอยู่ได้นะครับ แล้วก็ มีที่รับซื้อที่แน่นอนนะครับ อีกอย่างคือหนึ่งหัว นะครับ น้ำหนัก บางหัวก็ น้ำหนักเยอะครับ อยู่ที่ประมาณ สองสาม กิโลยังได้แล้วฮะ ตีไปกิโลละยี่สิบ ยี่สิบกว่าบาทเนี่ย หัวหนึ่งเราก็ได้ประมาณเกือบเกือบร้อยแล้วนะครับ ก็คุ้ม นะครับ คุ้มและอีกอย่างคือสมัยก่อน มันเป็นพืชตามป่า นะครับ คือเขาไม่อยากให้ชาวบ้านเนี่ยไปบุกรุกป่านะครับ เขาก็เลยหาวิธีว่าเออปลูกปลูกบุกแล้วก็เพื่อดูแลป่าด้วยนะครับ เราก็จะปลูกตามร่มเงาไม้นะ อันนั้นคือดั้งเดิม แต่จริงๆแล้วผมทดลองนะปลูกโดยปลูกแบบ ไม่มีต้นไม้เลยนะปลูกแบบที่โล่งเลยเนี่ยก็ขึ้นดีเหมือนกันนะครับ ก็สามารถขายหัวได้เหมือนกัน ความการโตก็ไม่ได้ต่างกันนะครับ โอเคนะครับ วันนี้ก็มาให้เพื่อนๆดูนะครับ เรื่องบุก นะครับ ไม่ได้ขายนะครับ ผมก็ ไว้ปลูกเหมือนกันนะฮะคือบุกเนี่ย ผมก็ชอบกินนะ เพราะว่าผมเคยกิน แต่ว่าช่วงนี้มันไม่มีแล้วเพราะมันเข้าโรงงานหมดนะครับ มันต้องเอามาทำกินมันก็สุดยอดมากเลยนะทุกคนนะ นี่นะฮะปลูก สุดยอดมาก นะครับ ก็โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้นะฮะ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับ ที่สนใจหรือแบบอยากสอบถามข้อมูลก็สามารถทิ้ง คอมเมนต์ใต้ลิงก์นี้ได้เลยนะครับ ผมจะไล่ตอบทุกคนเลยนะฮะเพราะว่า คือมัน อย่างน้อยมันก็ดีกว่าเราปลูกข้าวโพดนะครับปลูก คือไม่ได้โจมตีปลูกข้าวโพดแต่ว่ามันก็ดีกว่าปลูกพืชหลายๆอย่างเอออย่างนี้ดีกว่านะครับ เพราะว่า คือมันก็เป็นอาชีพของพี่น้องนะครับ ที่ทำไม่ว่าจะทำอะไรก็ตามที่เป็นเกษตรนะ โอเคครับผม ยังไงก็ขอบคุณทุกการติดตามนะครับ แล้วก็ อย่าลืมกดไลค์ผมด้วยนะฮะกดไลค์กดไลค์นะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ